มาจับปลาไม่มาจับปูค่ะพี่น้องจ๋ากำลังสิกลับแล้ว
All it is?
น้อย อีกส่วนหนึ่งอยู่ในรถกำลังสิกลับแล้วจ้ะมาได้ชั่วโมงกว่าแล้วพี่น้องจ๋ามาได้ชั่วโมงกว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิ่ง
<laughs> Too much water.
Yeah สวัสดีพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อกำลังสิกลับแล้วล่ะไม่ได้ถ่ายตั้งแต่มา
Yalla.
ถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยปูมาสดๆ ไปจับมา นั่งหอบหมอนพร้อมได้นี่ตั้งแต่มือไปตกปลาพุ่นพี่น้อง ตั้งแต่เมื่อวานพุ่นนะมีแต่ปูได้อจ้าเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งได้เข้าไปในบ้านก่อน ถึงบ้านแล้วมื้อนี้สิพาเฮ็ดกินแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่งตีนซะนี่โอ้ขี้หายคักพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวสนีไปอาบน้ำก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งปูเดี๋ยวให้สนีไปอาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่งเด้อจ้า พี่น้องจ้าแป๊บหนึ่งเด้ออย่าเพิ่งไปสายอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ รอซันนี่แป๊บหนึ่งมาเบิ่งปูนำกัน อาบน้ำเสร็จแล้วเด้อจ้า พี่น้องจ้าหน้าเปิ้นเวินคือป่ะพี่น้องไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาอาบน้ำหัวแต่แล้วสุดนอน สบายสบายๆเด้อจ้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งปูเด้อจ้าพี่น้องจ้าบาดนี้โอ้ยสดชื่นอาบน้ำแล้วก็ได้เนาะโล่งเนาะพี่น้องเนาะไปจับปูมามีเมื่อยก็ได้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งปูพี่น้องตัวน้อยใหญ่ก็มีเด้ ตัวน้อยก็มีเนาะนี่เด้อจ้าพี่น้องจ้าเฮาสนี่ก็สิมาเปิดให้เบิ่งสนี่ไปประมาณชั่วโมงกว่าพี่น้องสนี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งขอโทษขออภัยหลายๆจ้าเดี๋ยวจะมาล้างเนาะมีแต่ดินพุ่นนะพี่น้องโตใหญ่คักเดี๋ยวสิล้างให้เบิ่งก่อน มีแต่ทรายเด้เดี๋ยวเทให้เบิดก่อนเนาะในนี่พร้อมหน่อยหนึ่งรอบนี้ใส่ใหญ่นะเด้อพี่น้องเด้อรอบนี้ใส่ใหญ่ใส่พ่อแม่เขาเด้อพี่น้องเด้อใส่ใหญ่พุ่นน่ะใส่ตรงเติบเด้รอบนี้มันจะมีโตใหญ่เด้อพี่น้องเด้อใหญ่สุดเลยโอ้ยย่านนะย่านหนีบมือโอ้ยย่านหนีบมือซะนี่เดี๋ยวต้องหาอย่างมาขัดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็โตใหญ่ด้วยนี่เนาะเดี๋ยวสิล้างเดี๋ยวจะเอาแปรงมาขัด ขัดดินทรายออก ยังไม่ตายสักตัวด้วยนี่ ยังไม่ตายสักตัวเลยนี่ พี่น้องเบิ่ง ใหญ่ที่สุดเท่าที่ได้จับมาได้ พู้นน่ะ ยังบ่ตายเด้อค่ะพี่น้อง ป๊าด พู้นน่ะเบิ่ง ใหญ่ส่ำฝ่ามือซันนี่เลย ยังบ่ตายเลยจ้ะ แต่ว่ามันอ่อนแรงนิดนึง อ่อนล้านิดนึง วับวับวับ พู้นน่ะ มือสอยเบิดพี่น้องเอ้ย มือบาดเบิด จับปู ปูกัดมือ เดี๋ยวสิล้างปูก่อน แต่ยังบ่ตายเด้อจ้ะ ยังบ่ตายจักโตเลย ยังบ่ตาย แต่มันอาจจะแบบเหนื่อยล้านิดนึงนะคะ โอ้ย ดิ้นดิ้น ตัวใหญ่ โอเคจ้ะ เดี๋ยวซันนี่ขอล้างก่อนนะจ้ะพี่น้องจ้า ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวซันนี่จะพากันไปต้มกินนะพี่น้องเด้อ ต้ม เขาบอกว่าต้มกับนึ่ง ต้มแซ่บกว่านึ่งพี่น้อง ถ้านึ่งมันสิแห้ง แต่ว่าถ้าต้มมันสิแบบว่าชุ่มฉ่ำกว่านะพี่น้องนะ เดี๋ยวเฮามาต้มแล้วกินพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวขออนุญาตล้างก่อนเด้อพี่น้องจ้า นี่ แต่ว่าหม่องนี้ไปหม่องใหม่เด้อจ้ะ บ่คือหม่องเก่าเด้อจ้ะ หมู่แขกเขาพาไปเนาะจ้ะ จักหม่องใดบุ ซันนี่ก็ไปมั่วซั่วนำเขาซื่อๆ เผอิญไปพ้อ โอเค เดี๋ยวล้างก่อน เดี๋ยวล้างก่อนบาดนี้ ขัดทำความสะอาดก่อนเด้อจ้า เพราะว่ามันมีทรายเด้อจ้า อันนี้โตใหญ่มากเลยนี่ บ่รู้ว่าจักขีด เดี๋ยวสิลองชั่งเบิ่ง เดี๋ยวสิเอาไปต้มให้แขกกินแซ่บๆ สดๆ เลยเด้อจ้า นี่สดๆ ป๊าด ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ สะออน สะออน สะออนพี่น้อง เกิดมาเกิดจากท้องพ่อบ่เคยเห็น บ่เคยจับตัวใหญ่ปานนี้จักกะเทื่อพี่น้องจ้า ตัวใหญ่คักเนาะ ไปแบบฟลุกๆ พี่น้อง ถ้าให้ไปอีกรอบนึงไปบ่พ้อดอก ถ้าหมู่เขาบ่พาไป อย่าหนีบฉันนะ ไอ้ <laughs> ย่านหนีบ ห้ามหนีบฉันเด้อ ไห้กับหม่องเด้อนี่ หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ว้าย พุ้นนะ นางกำลังแบบว่าต่อสู้ พี่น้องเบิ่งนางเลย นางเฮ็ดอันนี้พุ้นนะ นางอ้าแขนออกกันนะ เห็นปะ อ้าแขนออก อย่าเด้อ อย่า อย่าสู้กับแม่เด้อ ห้ามหนีบเด้อนี่ หนีบมานี่ให้กับหม่องเลย ปูจ๋า โอ้ย อย่า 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 อีกตัวหนึ่งสิไต่หนี พี่น้อง ดิ้นแท้ๆ จ้า ดิ้นแท้ๆ คุณปู แนะนำค่อยๆ เห็นปะ ดิ้นแต้วแต้วสดคักพี่น้องจ๋า สาวๆ ในอาบูดาบีสั่งได้นะคะ กิโลละ 30 แฮม เก็บมาให้สดๆ เลย แต่ว่าสิไปเก็บอยู่ไสล่ะพี่น้อง เฮาไปบ่ถืก หมู่เขาพาไป บางบาทก็บ่มีดอกคิดว่า ไปถืกส่วงมันเนาะ ก็ถือว่าเป็นอาหารการกินเนาะพี่น้องเนาะ วัฏจักรของเฮานี่ล่ะ อันนี้ก็ยังบ่ตายเด้อจ้ะนี่ ห้ามแล่นหนีเด้อ อันนี้ก็ยังบ่ตายเด้อจ้ะนี่ หายใจแนวแนวอยู่ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ก่อนเนาะ มีตัวใหญ่อีกบ่ โอ๊ย ปักมือ มีตัวใหญ่อีกบ่ มีตัวใหญ่ตัวเดียวตัวนั้นล่ะใหญ่สุด สนี่ล้างยังบ่เสร็จเลยจ้า หลายคักโพดพี่น้องเบิ่ง จนเต็มอันนี้อยู่ ยังล้างยังบ่เสร็จอยู่นี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เสียเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวย้านคลิปมันยาวเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปต้มปูกินกันเด้อจ้ะ ว่ามันสิอร่อยหวาน เพียงเขาว่าบ่ กินของสดๆ นี่ เรามื้อนี้ได้โตใหญ่คักพร้อมพี่น้อง เราสิไปเฮ็ดโตใหญ่กิน แต่ว่ามีทรายติดเด้อค่ะ มันมีดินมีทรายเนาะ เรากลับมาทำความสะอาดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวเมียนะคะ เห็นปะ อันนี้เป็นตัว เอ้ย อันนี้เป็นตัวผู้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ตัวเมีย เดี๋ยวนะ ให้ดูตัวเมียก่อน แบบนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวผู้เด้อจ้าพี่น้องนี่ ตัวผู้ ตัวผู้สังเกตมันจะมีสีม่วงๆแบบนี้เด้อค่ะเด้อนี่ จะเป็นแบบว่ากล้ามเกิ้มขาเคอจะเป็นสีม่วงเด้อจ้า ตัวผู้เนาะ แล้วท้องก็จะเป็นรูปจังซี่เด้อตัวผู้ วิธีการสังเกตปูนะคะ ตัวผู้ตัวเมียเนาะ นี่ อันนี้คือตัวผู้นะคะ ตัวผู้ ส่วนตัวเมีย ส่วนตัวเมีย อันนี้ก็ตัวผู้ นี่ตัวเมีย ตัวเมียจะเป็นจังซี่พี่น้องนี่ เห็นปะ ตัวเมียจะเป็นสีน้ำตาลจ้ะ จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ กล้ามเกิ้มจะบ่ค่อยเป็นสีม่วงแฮงพี่น้อง เห็นบ่ เป็นสีน้ำตาล ส่วนท้อง ท้องก็จะเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง เห็นบ่ เป็นบุ่มๆ อันนี้บ่รู้ว่ามันใกล้สิตั้งไข่หรือเปล่านะ บ่รู้คือกันจ้ะ น่าจะใกล้จะตั้งไข่พี่น้อง ตัวเมียนะคะ นี่ลักษณะก็เป็นสีน้ำตาลนะจ๊ะ ตัวเมีย นี่เด้อจ้ะ ตัวผู้ อันนี้ก็ตัวผู้นี่เห็นบ่ สังเกตจากตรงนี้ ตัวเมียมันสิใหญ่กว่า ตัวผู้ก็สิกล้ามใหญ่ ลักษณะตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวซันนี่จะเอานี่ไปต้มกินนะพี่น้องเด้อนี่ ไปต้มกินคลิปต่อไปนะคะ เพราะเดี๋ยวคลิปนี้มันสิยาวเกินไปพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่รู้ว่าได้จักกิโล เดี๋ยวจะล้างเสร็จเดี๋ยวก็สิไปล้างให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเนี่ยอย่ามาชั่งปูให้เบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าหม้อนี่ 7 ขีด 44 มิลนะจ้ะ หม้อ 7 ขีด 44 มิลนะ หุย ตาชั่งเฮาสิบ่ระเบิดปะคะนี่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ ทั้งเบิดได้ 3,600 กว่ากรัมกับ 1,000 ก็เท่ากับ 1 กิโลจ้ะ อันนี้อยู่ประมาณ 3 กิโล อันนี้อยู่ประมาณเกือบ 3 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ ปูนี่ เกือบ 3 กิโลเด้อจ้ะ เพราะว่าหักจากอันนี้ออกไปแล้วเนาะ อันนี้ 7 กว่า เกือบ 3 กิโล ได้ 2 กิโลกว่า ปูตัวใหญ่คักพี่น้องเห็นบ่ เวอร์วังอลังการมาก สำหรับมื้อนี้เด้อจ้า นี่ซันนี่ก็ได้เกือบ 3 กิโลพี่น้องนี่ เกือบ 3 กิโล มื้อนี้เป็นไซส์ใหญ่ที่สุดเท่าที่ซันนี่หามาเด้อจ้ะ ไซส์ใหญ่ๆเป่งๆเลยพี่น้องจ้า เดี๋ยวซันนี่จะเอาใส่ช่องฟรีซไว้เด้อจ้ะ เอาไปกินเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่รู้ว่าเขาจะเคอร์ฟิวบ่อีกบ่เนาะ เมืองอาหรับเอมิเรตส์นี่พี่น้องจ๋า เพราะว่าโคโรนามันก็มาอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้จ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับซันนี่แหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งซันนี่มือสอยเบิดแล้วพุ้นน่ะเห็นบ่ ไปจับปู ปูกะกัดเนาะ ปูกะหนีบพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะจ้า ซันนี่กะนี่แหละ พามาจับปู ก็บ่ได้ไปจับปูเนาะ จับเสร็จแล้วแหละ แล้วก็พามาล้างมาหยังเนาะ ได้ 2 เกือบ 3 กิโลพี่น้อง ได้หลายคัก มีแต่โตใหญ่ๆ เอาวาง <laughs> เมื่อย สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยกันทุกคนนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมติดตามซันนี่ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ซันนี่ฮักทุกคนนะจ๊ะ ติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพามานึ่งปูนะจ๊ะพี่น้องจ้า เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย